เป็นอบต
ตรวจเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ย อันนี้คือกลุ่มนอกที่นี่สถิติที่ตรวจตัวเหรอ นักเรียนเท่าไหร่ วันที่สามก็ทำเสี่ยงสูง คือ คือไอ ไอรายละเอียดมัน คนทั้งหมดอยู่สองร้อยสามรายซึ่งเป็นคนที่สัมผัสครับ ค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงซึ่งสัมผัสร่วมบ้านหรือโรงเรียนที่ตรวจพบ คนไข้ไปสายแล้วมันคนไข้บางคนมันพอไปเอ็กซเรย์ปั๊บมันมันมีภาวะ เพราะฉะนั้นวันนี้มามารวมกลุ่มมา
ออยโรงพักกี่คัน
โรงพักโรงพักตะกี้เอ่อ cancel cancel ปีนะครับ
ทำไมอ่ะ
เอ่อเอาโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
อยากจะมีส่วนร่วมมันต้อง cancel ไปแล้ว
ขอเร่งอ่าทีมดำหน่อย
คนนี้ การของคน
เก็บได้อยู่ระดับหนึ่งก็เลยว่าเดี๋ยวจะจัด เอ่อทีมลง สัมภาษณ์
สรุปว่ามันจะมีสิบเอ็ดหรือสิบสอง
คือผู้จัดการประสานแล้วครับแล้วก็ขอเบอร์โทรไว้ตัวน้อง เอ่อตอนนี้หมู่หกหมู่หกนี่เร่งแล้วน้อง
ขอย้อนไปเมื่อวันที่สองนะครับ ที่เราเข้ามาครั้งแรกที่เราทราบว่ามี มีเด็กนะที่โรงเรียนปางค่าติดเชื้อ ซึ่งซึ่งไปไปตรวจเองที่โรงพยาบาลเชียงคำนะครับ วันที่สองเราก็เข้าพื้นที่เลยครับทั้งทีมงานโรงพยาบาลปง ท่านสาธารณสุขทางฝ่ายปกครองการพื้นบ้านนะครับทางท้องถิ่น นะครับวันแรกเราเราเรียกเด็กในในหอพักกับเด็กที่เดินทางกลับบ้านที่เป็นเป้าหมายเสี่ยงก่อน วันแรกเรามาประมาณร้อยกว่าคนแล้วเด็กติด ทั้งหมด เฉพาะในหอพักเนี่ยสิบสองคน กลับบ้านสิบแปดคนเป็นสามสิบ
เขาเอาวันค่ำเลยอะกินข้าวแรงด้วยเนาะ
คุณครูสองคนเป็นสามสิบสอง
แต่ว่าได้โทรเขาแล้ว
เมื่อวานเราก็ส่งไปรักษาที่ที่ซีไอ
บ่เกินสี่ร้อยเขาเอาอยู่
ที่อำเภอและโรงพยาบาลแล้ว
ได้อยู่แต่มาจะส่งจ้าน้อยจังมันเนาะ
บางส่วนก็ไปที่โรงพยาบาลเชียงคำ
เขาก็จะเอารถไปส่งเป็นระยะให้มันได้
หลังจากนี้เมื่อวานเราก็มามาติดตามขยายผลต่อว่า
เพราะฉะนั้นผมอยากให้ว่
กลุ่มที่ติดเชื้อเนี่ย
ภาคเจ้ากลุ่มเสี่ยงสูงก่อนนี่มันอยู่ไปได้ก่อนไปได้
มีผู้ปกครองอยู่ตรงไหนบ้าง ก็ไปทั้งหมู่สองหมู่หกหมู่หนึ่งหมู่
เอาเขาเอาเสียงสูงไปหาเสียงต่ำเนาะ
วันนี้เมื่อวาน ตรวจหาเชื้อไปสองร้อยกว่าคน
ถ้าเอาเสียงสูงเขาประสบก่อนเขาจะได้หู้ผลก่อนนี่แหละเนาะนะครับ
ผลออกเมื่อคืน ติดสิบสองคนก็แสดงว่าเราเราเริ่มเริ่มวงแคบเข้ามาแล้ว
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ปกครองซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านติดกับคุณครูที่ติด
ก็ ก็ในหลักการเขาเสียงสูงเสร็จปุ๊บบ่ายสองเขาส่ง
สองคนวันแรก
มันก็จะได้ผลออกมาเร็วหน่อยเนาะ
นะครับ วันนี้เราก็จะลงไปที่ที่หมู่ที่ที่กลุ่มนี้นะครับเราคิดว่าสถานการณ์น่าน่าจะจะเริ่มเริ่มรู้แหล่งรู้จุดนะครับ
แล้วก็ พยายามบ่ฮื้อมันมาศูนย์นะเพราะว่าตอนนี้เขาเขา
ก็ด้วยด้วยความร่วมมือของคณะพยาบาลแล้วก็
เขามองว่ามันติดเนาะเอามันติดก่อนเพราะฉะนั้นการจัดระยะมาเขาบ่อยากให้เกิดมันติดกัน
ทางทีมงานสาธารณสุขทางโรงพยาบาลทางฝ่ายปกครองเรานะครับเราก็มากันอยู่นี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับสถานการณ์น่าจะดีขึ้นแล้วก็
ช่วงที่ทดลองกัน เนาะอันนี้สำคัญที่สุด นะฮะ ก็คิดว่าถ้ามันถึงสี่ร้อยนี่ได้อยู่แต่ตอนนี้เขา
ในในส่วนของหมู่บ้านก็ขอฝากด้วยนะครับ ตรงนี้เราจะปิด
กำลังไปเอาอัน
ปิดตายไม่ได้เพราะมันเป็นเส้นทางผ่านระหว่างเชียงรายพะเยาน่าน
ที่ตัวอย่างไว้ให้มันพอ
ขอให้ผู้ที่ผ่านเส้นทางนี้
มันจะได้เดียว กำลังติดขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็
ให้ผ่านไปเลยครับ ไม่ไม่ไม่ต้องแวะนะครับไม่ต้องแวะครับ
เฮ้ยสุขภาพ
วันเมื่อวานสามสิบสองวันนี้
ทยอยมาเนาะ
อีกสิบสองก็เท่าไหร่สี่สิบสี่ครับสี่สิบ
เพราะฉะนั้น
สี่สิบสี่คนครับเราเราก็ขยายมาอีกครับ
เพราะฉะนั้นหมูนี่พยายามจัดจัดระบบแล้วก็นักเรียนก็เข้ามาศูนย์เลยไงเนาะ
แต่เด็กนี่เราจะตรวจให้หมดทั้งโรงเรียนครับสี่ร้อยกว่าคนเราจะตรวจให้หมดยังยังเหลืออีกร้อยกว่าคนเองครับ
เขาเขาจะต้องแบ่งเป็นโซนเป็นกลุ่มไหม
หน้าที่หลักของสาธารณสุขเขาก็คือว่า
เรียนกี่คนนะครับ
เลือดตีก็ร้อยปลายเหมือนกันนะ
เขาจะต้องสอบสวนโรค
รวมถึงหมดสามปีนี้ต่อเดือน
สิบสองรายนี้
อู้เป็นพันหมดนะ
พันกว่าคนเนาะ
นะครับเพื่อ
มาเดี๋ยวนี้เขาเขาถึงเขา
เพื่อที่จะดูว่า
ช่วยแก้มได้บอก